โรงเรียนบ้านสำราญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสอง หมู่ที่ สอง บ้านสำราญเหนือ ตำบลอาจสามารถ อำเภอเมือง นครพนม จังหวัดนครพนม
ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านสำราญ
โรงเรียนบ้านสำราญ เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม
สัญลักษณ์โรงเรียนบ้านสำราญ
สีประจำโรงเรียน สีม่วงขาว
วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านสำราญ มุ่งมั่นจัดการศึกษาเป็นโรงเรียนแห่งความปลอดภัย ก้าวสู่ความเป็นเลิศ ส่งเสริมทักษะอาชีพ ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม นำความรู้ เน้นหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศของผู้เรียน ให้มีสมรรถนะตามศักยภาพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีสมรรถนะตามหลักสูตร และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอง พัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเชี่ยวชาญในการจัดการศึกษา ที่ตอบสนองทิศทางการพัฒนา
สาม พัฒนาสถานศึกษาและระบบการบริหารจัดการศึกษาทุกระดับ ให้มีความปลอดภัย และจัดการศึกษาเพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เสริมสร้างความมั่นคงของมนุษย์ และพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ เพิ่มโอกาส ความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำ ให้ผู้เรียนทุกคนได้รับบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ห้า พัฒนาระบบการบริหารจัดการของหน่วยงานในสังกัด ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เหมาะสมกับบริบท
อาคารเรียนมีจำนวนทั้งหมด สี่ อาคารเรียนดังนี้ หนึ่ง อาคารเทพารักษ์ สอง อาคารอุดมวิทย์
สาม อาคารเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษารัชกาลที่ เก้า
สี่ อาคารอนังตวิทย์
การจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านสำราญ โรงเรียนของเรามุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ทางด้านสติปัญญา อารมณ์ ร่างกาย สังคม และคุณธรรม ด้วยการจัดการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ เชื่อมโยงวิถีชีวิต และบริบทของท้องถิ่น เพื่อสร้างเด็กไทยให้มีความรู้ คู่คุณธรรม และอยู่ในโลกยุคใหม่ได้อย่างมั่นใจ ที่โรงเรียนบ้านสำราญ เด็กทุกคนได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง ไม่ใช่แค่ในตำรา แต่ผ่านชีวิตจริง เราเน้นทักษะชีวิต ให้เด็กได้รู้จัก คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น เช่น การปลูกผัก ทำอาหารง่ายๆ และฝึกวินัยในการทำงานร่วมกับผู้อื่น
โรงเรียนบ้านสำราญ เปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบหก พฤษภาคม กิจกรรมภายในโรงเรียนบ้านสำราญ
การประชุมผู้ปกครองและประถมนิเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
กิจกรรมไหว้พระสวดมนต์ โดยโรงเรียนจัดกิจกรรมทุกวันศุกร์
พิธีถวายพระเพลิงชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
โครงการเด็กไทยว่ายน้ำได้ กิจกรรมมอบเหรียญยุวกาชาดและต้อนรับยุวการชาติใหม่
กิจกรรมพ่นหมอกควันป้องกันยุงลาย โดยอบต.อาจสามารถ
โครงการขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรและนักเรียน
กิจกรรมการเลือกตั้งประธานคณะกรรมการสภานักเรียน
พิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
กิจกรรมผู้ใหญ่ใจดี เลี้ยงอาหารและขนมนักเรียน
กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด
กิจกรรมวันสุนทรภู่
กิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคี
กิจกรรมครูแด ให้ความรู้โครงการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดนครพนม
กิจกรรมวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ วันเฉลิมพระชนมพรรษา รัชกาลที่สิบ กิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ
กิจกรรมวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง และวันแม่แห่งชาติ
กิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ข้อมูลนักเรียนโรงเรียนบ้านสำราญ
โรงเรียนบ้านสำราญมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน นักเรียนชาย แปดสิบหก คน และนักเรียนหญิง สี่สิบห้า คน
ข้อมูลบุคลากรโรงเรียนบ้านสำราญ
โรงเรียนบ้านสำราญ มีจำนวนบุคลากรทั้งหมด สิบเก้า คน บริหารงานโดย นายอนันต์ภูมิดา
ช่วงแนะนำข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านสำราญ